สวัสดีครับ ของที่บ้านที่อาจมีราคาวันนี้ผมได้เหรียญเป็นเหรียญหลวงพ่อคล้ายนะครับ วัดเขาถ้ำตะพาบ จังหวัดอุทัยธานีมาให้พี่ๆรับชมกัน แต่เหรียญที่ได้มานี่เป็นเหรียญผ่านสภาพการคล้องใช้มาพอสมควร เดี๋ยวเรามาดูลักษณะด้านหน้าเหรียญนะครับ ด้านหน้าก็จะเป็นองค์หลวงพ่อคล้ายครึ่งองค์นะครับ ฮะเนี่ยครับแกะพิมพ์ก็คือหันหน้าตรง แล้วก็จะมีข้อความบอกว่าหลวงพ่อคล้ายยโสธโร แล้วก็ตรงสังคาติหลวงพ่อก็จะเป็นตัวนะนะครับ มีตัวนะ อันนี้ด้านหน้า แล้วก็ส่วนด้านหลังก็จะเป็นองค์พระพิฆเนศ นะครับ แล้วก็มีตัวข้อความบอกว่าวัดเขาถ้ำตะพาบ ตำบลวังหิน อำเภอบ้านไร่ จังหวัดอุทัยธานี พอดีผมได้มารวมกับเหรียญหลายๆเหรียญ ก็เลยนำมาทำเป็นคลิปให้พี่ๆรับชมกัน ก็เป็นเหรียญอีกเหรียญหนึ่ง ถ้าได้มาก็น่าบูชาแล้วก็ใช้นะคล้องใช้นะครับ นอกจากจะได้ความศักดิ์สิทธิ์ความขลังของ หลวงพ่อคล้าย วัดเขาถ้ำตะพาบแล้วก็ยังได้ ของพรขององค์พระพิฆเนศนะครับ ซึ่งเชื่อว่าช่วยให้ ประสบความสำเร็จ ดั่งใจหวังในสิ่งที่ดีๆนะครับ นะครับ ค่านิยมก็จะนิยมอยู่ในท้องถิ่นนะครับ ถ้าเหรียญสวยๆก็ราคาก็อยู่ประมาณหลักร้อยนะครับ ไม่น่าเกินห้าร้อย แต่ถ้าสภาพผ่านการใช้งานก็ มากๆ อย่างเหรียญที่นำให้ชมก็อาจจะยังไม่มีราคานะครับ แต่ก็เอาไว้บูชาไว้สะสมได้ครับ ท้ายนี้ก็ฝากพี่ๆติดตามช่องเป็นกำลังใจด้วยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ